6 สื่อโฆษณาร้านอาหาร ที่ช่วยทำให้ขายดี กลยุทธ์ที่ไม่มีวันตายมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้เริ่มต้นนะครับก็จะเป็นตัว ที่แนะนำก็คือ 1 จะเป็นป้ายไวนิลนะครับ ตัวป้ายไวนิลเนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะครับถ้าร้านเราเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับหรือว่าขนาดเล็ก ถ้าพอมีพื้นที่หน้าร้านนะครับก็ควรทำป้ายไวนิล ติดด้านหน้าหรือว่าจุดที่เป็นทางผ่านที่น่าสนใจนะครับเพราะว่า ตัวป้ายไวนิลเนี่ยจะช่วยดึงดูดคนในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงได้ ใกล้เคียงกับร้านเช่นในหมู่บ้านหรือว่า ย่านนั้นๆนะครับแล้วก็ในการออกแบบเนี่ยก็วางแผนการออกแบบให้โดดเด่นนะครับ ช่วงนั้นเราจัดโปรโมชั่นอะไรมี topic อะไรแล้วก็มีไฮไลท์โปรโมชั่นอะไรสำคัญก็ ใส่เอาไว้ให้ครอบคลุมนะครับเช่น ร้านนี้ ช่วงกลางวันเนี่ยอยากให้คนมา 11 โมงถึงบ่าย 2 ก็กระหน่ำโปรโมชั่นลด 40% เลยถ้ามาทานที่ร้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสื่อ ป้ายไวนิลนะครับ2นะครับ2ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวป้ายธงนะครับ ป้ายธงหรือว่าตัวเป็นถ้าอยู่ในห้างหรือว่าพื้นที่จำกัดพื้นที่เล็กๆเนี่ยก็ใช้เป็น standee ก็ได้นะครับเป็นลักษณะป้าย PP board เป็น standee นะครับซึ่งมีรูปลักษณ์เข้ากับยุคสมัยก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันครับป้ายธงเนี่ยแต่ก็จุดดีก็คือ มันค่อนข้างเล็กและวางได้หลายพื้นที่นะครับสำหรับป้ายธงเราอาจจะทำ มา วางไว้หลายๆอันเช่น5อัน7อัน8อันเรียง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 ต่อก่อนจะถึงร้านเราก็ได้นะครับหรือว่ากระจายให้ทั่วในจุดที่น่าสนใจเช่นมุมด้านหลังร้านมุมหน้าร้านมุมข้างร้านอย่างเงี้ยนะครับป้ายธงก็เป็นอาวุธที่ดีนะครับสำหรับร้านอาหาร3นะครับ3ก็จะเป็นป้ายไฟนะครับ ป้ายไฟเนี่ยก็เป็นจุดที่ดีเลยในช่วงเวลาเย็นหรือเวลากลางคืนนะครับบางคน แวะมาทานอาหาร บางที่ก็ไม่เห็น ร้านแต่พอเห็นป้ายไฟ รู้สึกว่าอ๋อมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ก็ทำให้เรามองเห็นจากไกลๆได้นะครับก็ทำให้มีโอกาสหรือว่าคนขับรถผ่านไปผ่านมาย่านในซอยหมู่บ้านหรือว่าซอยแถวนั้นซึ่งค่อนข้างมืดแต่ถ้าเกิดมีป้ายไฟเป็นจุดสังเกตเนี่ยเขาก็เห็นแล้วอ๋อตรงนี้มีร้านอาหารน่าสนใจวันหลังฉันแวะมากินดีกว่านะครับ ตัวป้ายไฟก็สามารถใช้ เป็นได้หลายรูปแบบนะครับบางที่ก็เป็นมีสปอนเซอร์ให้นะครับเราสามารถไปติดต่อดูได้นะครับถ้าร้านไหนเป็นร้านอาหารแล้วก็มี พวกเครื่องดื่มต่างๆเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มน้ำอัดลมต่างๆอย่างเงี้ยลองติดต่อประสานกับทางทีมเซลล์ดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีให้แล้วก็สนับสนุนให้ตลอดนะครับพวกป้ายไฟนะครับ ก็นี่ก็เป็นกลยุทธ์ที่3นะครับน่าสนใจ 4นะครับ4เนี่ยก็จะเป็นลักษณะป้ายเช่นกันแต่อาจจะเป็นป้ายลูกล้อนะครับเช่น ช่วงกลางวันอาจจะมีป้ายลักษณะคล้ายๆป้ายไฟนะครับแต่เป็นเล็กกว่า ขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกตัวอย่างเราก็มี รูปภาพแล้วก็มีล้อเข็นด้วยล้อรถเข็นด้วยสำหรับเข็นไปเข็นมาได้ในแถวนั้นนะครับเช่นบางที่พื้นที่จำกัดตั้งประจำไม่ได้ ช่วงเช้าไปตั้งช่วงเย็นต้องเก็บ หรือว่าช่วง เย็นไปตั้งได้ช่วงเช้าต้องเก็บอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้เป็นป้าย ที่มีล้อรถเข็นได้นะครับเป็นป้ายแบบขนาดเล็กลงมา แล้วก็ตัวป้ายเนี่ยมีทั้งสองด้านนะครับเราก็วางแผนออกแบบเลยว่า1ด้านเนี่ยเราใช้สำหรับการโฆษณาอาหารที่เด่นๆรูปก็ 1-2 รูปก็พอนะครับ สำหรับป้ายที่เน้นเด่นๆนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราอาจจะ เน้น Delivery ดูให้มีหลากหลายขึ้นเช่นตอนนี้เราโคกับแอปพลิเคชันไหนอยู่แล้วก็เขา subsidize ให้เราเยอะเช่นลดเปอร์เซ็นต์การส่งให้เยอะเราก็ดีลกับแอปนี้เป็นแอปหลัก ก็โชว์เลยว่าร้านเราเนี่ยส่งฟรีสั่งผ่านได้เลยสำหรับแอปนี้นะครับยกตัวอย่างเราก็ชูแอปนี้เป็นหลักเลยนะครับก็จะทำให้ มีโอกาสขายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับต่อมานะครับ5นะครับก็จะเป็นตัว โบชัวใบปลิวนะครับซึ่งก็เป็นตัวคลาสสิกเลยนะครับเป็นกลยุทธ์ที่มีมานานแล้วแต่ก็ขาดไม่ได้นะครับยิ่งถ้าเรารู้หลักการเนี่ยเราสามารถจะนำไป apply ได้หลายส่วนเช่นตัวนี้ที่ผมออกแบบไอเดียไว้นะครับก็คือเราก็โชว์เรื่องอาหารไทย Food Delivery นะครับมีอะไรบ้างซื้ออาหารแถมผลไม้ส่งฟรี ในระยะ5กิโลยกตัวอย่างนะครับในระยะ1กิโล หน้าปกสำหรับใบปลิวแผ่นพับโอเคชื่อร้านชื่ออะไรร่วมรายการกับอะไรบ้าง มีแอปพลิเคชันไหนบ้าง วงใน LINE MAN มีทุกอย่างเราก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยใส่กราฟิกไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ QR code ไว้ให้เรียบร้อย พิเศษอีกเราให้เขาถือโบชัวมาด้วยเราใส่อาจจะใส่เป็น คูปองหรือขั้วหัวมุมไว้นะครับว่าให้ถือคูปองหรือตัดส่วนนี้มา รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมขึ้นอีกก็ได้นะครับเป็นการดึงลูกค้า แล้วก็สุดท้ายนะครับ กลยุทธ์ที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นตัวป้าย tent card นะครับ คือป้ายตั้งบนโต๊ะอาหาร หรือว่าสื่อโฆษณาภายในร้านอาหาร เช่นอาจจะติดกระจกไว้ในร้าน ติดไว้ในหน้าห้องน้ำนะครับ ติดไว้ตามทางเดิน หรือว่าเป็นลักษณะโรงแรมเนี่ยก็ติดไว้ในลิฟต์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสื่อโฆษณา ที่ดีนะครับ เพราะว่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นร้านอาหารในโรงแรมเนี่ย มีลูกค้ามาใช้บริการอยู่เนี่ย บางคนพักหลายวัน บางคนแบบพัก long stay อย่างเงี้ยนะครับ ก็อยู่หลายวัน ก็เกิดการเห็นบ่อยๆ ก็เออน่าสนใจดีนะ เอออาหารเขาน่าสนใจนะ 400 กว่าบาทได้ตั้ง 3 อย่าง 4 อย่างอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าชุดนี้ก็น่ากินนะโอ้มีตั้ง 4 อย่าง มีตั้ง 3 อย่าง ราคาก็ไม่แพงมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีเครื่องดื่มด้วย มีช่วง happy hour อย่างเงี้ย ค็อกเทลก็ราคาไม่แพง เบียร์ก็ราคาไม่แพง 79 บาท คนก็อาจจะสนใจมาใช้บริการได้นะครับ เราก็วางแผนให้ดีว่าช่วงนี้เราจัดเรื่องอะไร โอเค ช่วงนี้หน้าฝนก็ วางแผนว่าเป็น rainy season นะครับ โปรโมชั่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เมนูน่าลองช่วงนี้ เราก็อาจจะเป็น must try หรือว่าเมนูแนะนำเมนูยอดนิยมก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราคิดโปรโมชั่นอะไรขึ้นมาในช่วงนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 6 สื่อโฆษณาออฟไลน์นะครับสำหรับร้านอาหาร แต่ก็ยังคงใช้ได้เสมอนะครับสำหรับตัวสื่อโฆษณาประเภท 6 ประเภทเหล่านี้นะครับ เราไม่ควรมองข้ามนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยสื่อออนไลน์จำเป็นก็จริงนะครับ แต่กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยเทไปใช้ออนไลน์กันหมดแน่นอน อาจจะละเลยณจุดนี้ไปนะครับทำให้เราเสียโอกาส ถ้าเราทำพร้อมกันทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อออฟไลน์เนี่ย รับรองว่าร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอาหารของเราเนี่ยจะไปได้แน่นอนนะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับทำให้รอบด้านเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับร้านเรานะครับ หรือว่าธุรกิจอาหารของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับ เชฟแดนก็จะมานำเสนอ วิธีการกลยุทธ์เกี่ยวกับร้านอาหารที่มีประสบการณ์มา หรือว่าการขาย Delivery ต่างๆนะครับ จากประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็จาก ข้อมูลความรู้ใหม่ๆนะครับ จะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ